สำหรับ คลิปนี้ พี่ต้นก็จะมาพามาดูเรื่อง ไร้สาระ นะครับ EP แรก ตัวนี้ เป็น Gibson LPM นะครับ ไม่ได้เอามาโชว์นะ แต่ จะเอามาบ่นมากกว่า ตัวนี้พี่ซื้อมา ประมาณ น่าจะ 8-9 ปีได้แล้วมั้งนะครับ มันผลิตปี 2015 Make in USA ตัวนี้ Gibson USA นะครับ Make in USA เลย มาพร้อมกับ เคสทอง คือ มัน เป็นระบบ Auto Tune นะครับ เป็นระบบ Auto Tune ทีเนี้ย ไอ้ระบบ Auto Tune ของมันนะมันเป็นระบบไฟฟ้าเว้ย เอาไว้ดู ซึ่งมันเป็นระบบไฟฟ้าโหจะหล่นไหมเนี่ย ค่าตัวมันก็ ราวๆมันก็ไม่ได้แพงนะ ประมาณ 37,000 ราวๆ 37,000 ตัวนี้ นะครับ Gibson LPM ตัว ที่เป็น Auto Tune นี่อยู่ด้านหลังครับ นี่คือ Auto Tune มัน ก็คือมันตั้งสาย อัตโนมัติเลย ตัวนี้นะ เป็น G-Force ตัว G-Force ตัวนี้ ทีเนี้ย ที่จะมาบ่นก็คือปัญหามันครับ ไอ้แบตมันต้องใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ นะ ตอนซื้อมาเขาก็มีแบตมาให้แค่1ตัว แบตมันคือตัวนี้ นี่คือแบตเตอรี่มัน ตอนนี้ไอ้แบตเตอรี่ตัวนี้ มันได้เสื่อมสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชาร์จก็ไม่เข้า นะครับ ใช้งานไม่ได้แถมบวมอีกต่างหากนะ ทีเนี้ย พอมันบวม พอเราจะ สั่งซื้ออะไรจากตัวแทนพี่ก็จำไม่ได้แล้วพี่ซื้อจาก ตัวแทนนำเข้า เจ้าไหนนะ แต่ว่าจำได้ว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอะ เนี่ยไปถามเขาว่ามีอะไรขายไหมครับ ไอตัวมีแบตเตอรี่สำรองขายไหมเขาบอกว่า ไม่มีครับ อ้าว ไม่มีฟีเจอร์หลักมันคือ Auto Tune แล้ว ไม่มีแบตขาย ทำไงอ่ะ ก็ มันก็เปรียบ เสมือนว่าไม่มีไอ้ตัวเนี้ย ก็ยังได้ นะครับ จริงๆมันก็ปรับ auto ได้แหละ แต่ที่ซื้ออ่ะเพราะว่าฟีเจอร์มันคือ Auto Tune นึกออกไหม ก็เลยต้องไปเนี่ยพี่เพิ่ง เดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งไปสั่งจาก eBay สั่งจากไม่ใช่ดิ eBay ป่ะวะ จาก Amazon จาก Amazon นะครับ สั่งมาเดือนกว่าเพิ่ง เดินทางมาถึง เดินทางมาถึง เพิ่งมาถึงวันนี้เลย เดือนกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวลอง ใส่ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า นะ คือก็ ค่อนข้าง คือในตอนนี้มันก็ยังมีขายอยู่นะไอ้ LPM ตัวเนี้ย แต่งงทำไมเขาไม่สั่งอะไรมาขาย ไม่เข้าใจ นะทำไมเขาไม่สั่งอะไรมาขายวะ ตัวแทนจำหน่ายเลยนะ ซึ่ง ก็ พี่ซื้อมาก็ค่อนข้างผิดหวังนะ ที่เขา ไม่มีอะไรจำหน่าย อ่ะอันเนี้ย น่าจะเป็นตัวเทียบนะ ไม่น่าจะเป็นของแท้หรอกให้ดู เนี่ย แต่ไซส์เท่ากัน ไซส์เท่ากัน ร่องเหมือนกันแต่ปัญหาต่อมามันคือ เวลาชาร์จ เดี๋ยวต้องไปหาหัวไอเนี่ย หัวชาร์จของมันเนี่ยครับ ต้องไปหาตัวแปลงหัวชาร์จมันค่อนข้างเล็กนะ ก็ต้องไปซื้อไอหัวชาร์จที่แบบ มีหลายๆหัวแหละเรามาเสียบดู เดี๋ยวลองดู กลัวใส่พลาดมากเลยกลัวใส่พลาดแล้วเอาออกไม่ได้ ดูดีๆก่อน โอเคล่องถูก นี่นะ ล่องอยู่ฝั่งนี้ ใส่ด้านนี้ ไม่รู้ว่ามันมีแบตหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ เทสให้ดูไม่ได้ มีไหมเนี่ย อ่ะเปิดติดโอเค โอเค หลักการทำงานของมันก็คือ เราแค่ดีดครับ เราแค่ดีด ทำไมนะ แต่มันจะทำการตั้งเอง โอเค เอาใหม่นะ อันไหนมันไม่ตรงมันก็จะ ปรับตั้งใหม่ จนกว่าจะตรง ก็ประมาณนี้โอเคใช้ได้ เดี๋ยวค่อยมาตั้งใหม่อีกที ก็ลูกบิด เดี๋ยวพี่น่าจะต้องหยอดน้ำมันหน่อยละ มันเริ่มแบบ ไม่ได้ละ นะแบตมันก็น่าจะหมดละโอเค นี่ก็เป็นคลิป ที่พี่เคยบอกว่ามันจะมีทั้ง คลิปที่เป็นเรื่องของกาแฟแล้วก็เป็นเรื่องที่มันไร้สาระนะไร้สาระของพี่มันคืออะไรอะ เรียกว่ามันเป็น hobby แล้วกันเป็นงานอดิเรกของพี่แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรให้ดูอีก ค่อนข้างเยอะพอสมควรแหละนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะ